สวัสดีครับพี่น้องนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับมนชีวิตคนไตต่างแดนครับวันนี้มากินนะครับ
สวัสดีค่ะ
ผักก้านผักกุดน้ำพริกแล้วก็แกงเห็ด เพาะใส่ผักล่มนะครับพี่น้องเนาะ อ่า อันนี้มนก็จะกินแล้วนะครับมาครับ แกงเดี๋ยวมีนี่เนาะ อืมนี่นะแต่งตัวแบบหล่อๆนิดนึงเนาะ ธรรมชาติชินลี ตุ้ม มันต่ออร่อยมาก
นี่กับที่งานสวยเขามันมาแก
อืม เรื่องความเปรี้ยว อืม เข้ากันมาก พ่อ พ่อชอบหวังอ่ะ
ใช่
น้ำกุ้งคำมันจะมีแถมเอง
ไม่ละน่าจำที่นี่นะ
อะไรไม่ได้ยินเสียงแมวเลยเนาะ เพราะว่าไม่มีเนื้อปลา มา น้ำพริกมาแหละมากินแล้วเดี๋ยวเขาเคียงอีกก่อน
เขาคงก็มีนะ
มารู้อืม เขาช่วยหวังอย่างนั้น มองไหม อืม พักกลางพูดอะไรเหรอนะ ปลามงเขากินอะไรปลามาเมื่ออย่างไพ่ อืม อืมกินก็อย่าง
ลืมไป
อ่า ร้อนหมักๆ อืม อืมผักกูดงามๆ อืม
ให้มองมีน้ำหนักลงมา
เดี๋ยวหมดเลย
ไม่หวานเล็ก
พอมาก
ก็มาน่ะ
มันชอบพูดตัวอันชอบพูดเหลืองอ่ะ ว่า อืมทำไมอืมเดี๋ยว อืมอืม เอาให้เผ็ด อืม มามา นะครับพี่น้อง <coughs> กินอ่ะพี่น้อง อ่า รอวันรอวันลูกชายจะกลับมานะคะพี่น้องเนาะก็กำลังเดินทางมาถึงท่าขี้เหล็ก อะไรเงี้ยเราก็ ถ้าเกิดเราสองคนแม่ลูกกินร่วมกันหรือว่ายังไงกินแล้วก็ รอรับชมนะคะพี่น้องเนาะแล้วก็ตังลูกน้อยคนหนึ่งแล้วก็ กระเป๋าเลยมาลงตรงเนียงหน่อยเห็นลงเพชรนะฮะ ชื่อเล่นประเทศไทยเขาชื่อชื่อมงนะฮะ แต่ว่าชื่อชื่ออ่าวันเราก็ชื่อ มันจะมันจะพูดยากนิดนึงเขาชื่อ หน่อนะครับเป็นชื่อหน่อไม้อะไรอย่างเงี้ยนะฮะขอบคุณที่ติดตามนะครับพี่น้องเนาะขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
สำหรับคลิปน้ำพริกถั่วเน่าของมนก็จบลงไปแล้วครับผม